你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。小朋友们好，我是 Snow 老师。
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูกิ๊กและเราซือสโนกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ สังเกตดูสิคะว่า คุณครูกิ๊กและเหล่าซือสโนอยู่ที่ไหนกันคะ ใช่แล้วค่ะ ห้องน้ำนั่นเองค่ะ ห้องน้ำในภาษาจีนพูดว่ายังไงคะเหล่าซือ
ห้องน้ำภาษาจีนพูดว่า洗手间อีกครั้งนะคะ洗手间非常好เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ
แต่เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่า ของใช้ที่อยู่ในห้องน้ำมีอะไรบ้างคะเด็กๆไหนคะ
เราซื้อรู้ค่ะคุณครูกิ๊ก
อะไรคะเราซื้อ
สิ่งนี้นะคะเรียกว่าแปรงสีฟันค่ะ แปรงสีฟันภาษาจีนนั้นเรียกว่าหยาซัว
อีกครั้งนะคะเด็ก
ๆหยาซัว非常好เก่งมากๆค่ะ
แต่เอ๊ะเด็กๆคะเรามีแปรงสีฟันแล้ว และเด็กๆรู้ไหมคะว่า แปรงสีฟันใช้คู่กับอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ใช้คู่กับยาสีฟันนั่นเองค่ะ แล้วยาสีฟันในภาษาจีนพูดว่ายังไงคะเหล่าซือ
หยาเก้า
อีกครั้งนะคะเด็ก
ๆหยาเก้า真棒
เยี่ยม
มากค่ะ
เด็กๆคะเรามาร้องเพลงแปรงฟันกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ 3 4
ตื่น
เช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน
ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะอย่าลืมแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้ว เราควรใช้อุปกรณ์ใดคะที่ทำให้ตัวเราแห้งค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเยี่ยมเลยค่ะ อุปกรณ์สิ่งนั้นนะคะก็คือผ้าเช็ดตัวนั่นเองค่ะ ผ้าเช็ดตัวภาษาจีน เรียกว่ายู่จิน อีกครั้งนะคะ 浴巾非常好เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ
สัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นของใช้กันไปแล้ว ต่อไปมาฝึกทักษะการสังเกตและฝึกสายตากันบ้างนะคะ กับเกมต่างกันตรงไหน คุณครูจะมีภาพของใช้ให้เด็กๆได้สังเกตอยู่2กลุ่มนะคะ ซึ่งทั้ง2กลุ่มนี้จะเป็นของใช้ชนิดเดียวกัน คือ แปรงสีฟัน
牙刷、
หมอน
枕头、
ผ้าห่ม
被子、
ผ้าเช็ดตัว
浴巾、
และหวีค่ะ
梳子。
เด็กๆลองหาจุดที่แตกต่างกันนะคะ
找出五处不同的地方จุดที่แตกต่างกันมี5จุดนะคะเด็กๆ
5จุดที่แตกต่างกันเด็กๆจะหาเจอไหมนะ
你能找出的加油เด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ สู้ๆนะคะ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆคะหาครบ5จุดไหมคะ มาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ
第一处很明显的在浴巾上จุดที่1เห็นชัดเจนเลยค่ะ คือผ้าเช็ดตัวนั่นเอง
จุดที่1ผ้าเช็ดตัว และจุดที่2ล่ะคะเด็กๆ
第二处也很明显的在枕头上จุดที่2ก็แตกต่างกันชัดเจนเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือ หมอนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ที่หมอนนี่เห็นชัดเลยนะคะ
第三处你能找到吗？在梳子上จุดที่3เด็กๆหาเจอไหมเอ่ย อยู่ที่หวีนั่นเองค่ะ
อ๋อ หวีอีกอันนึงไม่มีลายจุดๆนั่นเองค่ะ
第四处在被子上จุดที่4คือผ้าห่มค่ะเด็กๆ
ที่ผ้าห่มผืนนี้มีลายดาวด้วยนะคะ
第五处你能找到吗？在牙刷上จุดที่5เด็กๆหาเจอไหมคะ อยู่ที่แปรงสีฟันค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ สีแตกต่างกันนั่นเองค่ะ เด็กๆหาครบทั้ง5จุดเลยใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ非常好
เด็กๆอย่าลืมนะคะ ของเล่นของใช้ต่างๆ มีวิธีการเล่นหรือการใช้ที่แตกต่างกัน เด็กๆต้องรู้จักระมัดระวังในการเล่นและการใช้อย่างถูกวิธี เมื่อเด็กๆเล่นหรือใช้ของใช้เสร็จแล้ว เด็กๆควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ
为了保持良好的卫生习惯，小朋友们玩好了以后，或者吃饭前，别忘了洗手哦。หลังจากที่เด็กๆเล่นเสร็จแล้วหรือก่อนรับประทานอาหาร อย่าลืมที่จะล้างมือทุกครั้งด้วยนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้สโนเหล่าชื่อและคุณครูกิ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ再呀再再见，明天见，明天见，再呀再再见，明天再见。